สวัสดีครับผมนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับมารีวิวสินค้านะครับ เป็นโดรนบังคับวิทยุนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหญ่นะครับยี่ห้อของ SYMA นะครับ รหัสนะครับเป็น X แปด C Venture นะครับ เป็นระบบ สี่ Channel นะฮะ มีระบบแบบ Headless Mode นะครับ คือการหลงทิศนะครับ แล้วก็ ตีลังกา สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ระบบรักษาสมดุลนะครับ ในการบินเป็นระบบไจโรหกแกน แล้วก็กล้องนะครับ มีติดกล้องคาเมล่ามาด้วยนะครับ ตัวนี้ชัด อ่า สอง เอ็ม นะครับ ประมาณ สอง ล้านพิกเซล รีโมทควบคุมสัญญาณ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะครับ ตัวนี้เราจะมาในตัวสีส้มนะฮะ นะครับ รีโมทคอนโทรลนะฮะ เป็นแบบดิจิตอลนะครับ ตามภาพเลยนะครับ นะอันนี้ก็จะเป็นตัว กล่อง ส่วนอุปกรณ์ในกล่องนะครับ ก็จะมีตามนี้นะฮะ รีโมทคอนโทรลนะครับ ตัวโดรน พร้อมกล้องนะครับ ชุดกันใบนะครับ มีชุดกันใบให้ แล้วก็ใบพัดสำรองอีก จำนวนสี่ใบนะครับ ชุดไขควงนะครับ แล้วก็ Memory Card สี่กิกนะครับ แล้วก็ <coughs> ยู เอส บี นะฮะ อันนี้จะเป็น น็อตนะครับ น็อตสำรองแล้วก็ อะแดปเตอร์ชาร์จ แล้วก็กล่อง balance ชาร์จนะครับ เวลาชาร์จก็เอาเสียบใส่หากันแบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็เอาแบตนะครับเสียบ นะครับ ก็ชาร์จ แบตเตอรี่นะครับ เป็น LiPo เจ็ดจุดสี่ โวลต์นะครับ สองพัน มิลลิแอมป์นะครับ สองพัน มิลลิแอมป์เท่ากับ สอง แอมป์อ่า ประมาณนี้นะครับ รีโมทนะครับ เป็นสีขาวตัดด้วยสีแดงนะครับ ใช้ถ่านสี่ก้อนนะ เป็นดิจิตอลนะครับ จะมีหน้าจอดิจิตอล ขึ้น ก็จะมีแสดงระดับการทำงานพวกนี้ ขึ้น โอเค เดี๋ยวเรามาทดสอบการบินกันนะฮะ คือตัวเนี้ย เหมาะสำหรับในการฝึกบินสำหรับคนที่ชอบ อยากจะเล่นแบบ ตัวใหญ่ๆสะใจนะครับ ราคาไม่แพงอ่ะตัวเนี้ยมันไม่เกิน สองพัน บาทนะครับ แล้วก็มีกล้องมาให้ด้วย เอาไว้บิน ฝึกถ่ายพุงถ่ายภาพพวกนี้ นะครับ ตัวนี้ยี่ห้อ SYMA มาตรฐานอยู่แล้วนะครับ บินง่าย นะครับ เป็นตัวใหญ่จัมโบ้เลยนะฮะ โอเค ขั้นตอนการเล่นนะครับก็ เปิด ช่องใส่แบตนะครับแบตยัดเข้าไป เสียบสายไฟ นะครับเป็นปลั๊กแบตเตอรี่ นี่นะครับ ดัน ปลั๊กนะครับเข้าไป เพื่อที่เราจะได้ปิดตัว ฝาได้นะครับนี่ จากนั้นเปิดสวิตช์นะครับ เลื่อนมาที่ตำแหน่ง on จะมีไฟกระพริบแบบนี้นะครับโดรนตั้ง นะครับจากนั้นมาเปิดรีโมทปึ๊บ เปิดแล้วโยกคันเร่งข้างซ้ายขึ้นแล้วเอาลงหนึ่งครั้ง นะครับ อ่าก็จะพร้อมบิน บินง่ายนะฮะ นี่นะครับ ปล่อยมือ นะครับ บินนิ่งสู้ลมดีนะครับตัวนี้ เร็วนะฮะ อันนี้บินเดินทาง คือระบบของโดรนไซม่านะมันจะบินแบบเสถียรนุ่มนวล เร็ว เลี้ยวโค้งมา สีส้มบินมองง่ายนะ ระยะ control นะครับ บินได้ไกลประมาณ สองร้อย เมตรนะฮะ สัญญาณนะ แต่สายตาเราจะมองเห็นหรือเปล่า อันนั้นไม่แน่ใจนะครับ ก็อย่าไปบินไกลเกิน มันจะมองไม่เห็น แล้วมันจะเอากลับยาก เล่นในระดับสายตาก็พอนะครับ บินดีนะครับ อยากจะตีลังกาโชว์นะ แต่กลัวไอ้ตัวกาดกันใบมันหลุดนะครับ อ่า ไม่หลุด เพราะว่าตัวกันใบผมเสียบไว้เฉยผมไม่ได้ไขน็อต อ่านะ ตีลังกาแบบ ตีลังกาได้เล่นท่าอะไรได้นะ ถือว่าคุ้มนะครับ กับโดรนตัวนี้บินแบบนิ่งมาก ตัวใหญ่สะใจ ไฟกระพริบแล้วนะฮะ ถ้าไฟที่ตัวโดรนกระพริบก็คือสถานะแบตมันใกล้จะหมดนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเอามาลงจอดนะครับ โอเคนะครับ ใครที่ ใครที่สนใจนะครับ โดรน SYMA X แปด ซี นะครับ Weather นะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แล้วก็เบอร์โทรที่ผมลงไว้เลยครับผม